ต้นหอมรับได้ไม่ว่าปกป้องจะรักเพศไหน ความสุขของลูกคือที่สุด ออกมาเปิดเรื่องราวในชีวิต พร้อมเคลียร์ดราม่าที่หลายคนสงสัย ว่าลูกชายของต้นหอมศกุนตลา อาจไม่ได้แมนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า หลังทำกิจกรรมในแนวของผู้หญิงหลายครั้ง ซึ่งล่าสุดต้นหอมได้มาเล่าประเด็นนี้ ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวได้พูดเอาไว้ มีคนเคยถามว่าถ้าลูกเป็นตุ๊ด หอมรู้สึกยังไง หอมก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะในความรู้สึกของหอม คนบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สองเพศ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ คือหอมไม่ได้รู้สึกว่าคนบนโลกนี้มีเพียงแค่สองเพศมาตั้งนานแล้ว ฉะนั้นการที่ใครสักคนแตกต่างจากเรามันไม่ใช่เรื่องผิด ถึงแม้เราทุกคนนั้นแตกต่างกัน แต่เราทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้ ฉะนั้นไม่ว่าลูกเป็นอะไร ความสุขของลูกคือที่หนึ่ง ความสุขของลูกจะต้องไม่ไปกระทบให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าวันนี้ลูกเป็นตุ๊ดแล้วแม่ไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่ต้องเดือดร้อน ถ้าวันไหนลูกไปกระทบคนอื่นแล้วเดือดร้อน อันนี้หอมจะเข้าไปจัดการเอง คือตอนนี้ปกป้องจะมีพฤติกรรมเลียนแบบ คือเห็นเราใส่เสื้อในเขาก็ใส่ตาม แต่ว่าหอมคิดว่าเขาไม่เป็นหรอก เพราะเขามีความเจ้าชู้ ถ้าผู้หญิงทรงหมวยๆ ผมยาวถ้าเข้าบ้าน เขาก็จะไม่ไปไหนเลย อย่างไดไดอาน่า เก๋ชลดา หนิงปณิตา นั่นเองล่ะค่ะ